การจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการเกษตรระดับจังหวัด เป็นตัวชี้วัดการเติบโตทางเศรษฐกิจการเกษตรในภาพรวมของจังหวัด ทำให้ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 โดยส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร เป็นส่วนที่รับผิดชอบในการจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการเกษตรระดับจังหวัด ในระหว่างวันที่ 18-22 และ 25-29 พฤศจิกายน 2567 นางอังคณา พุทธศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 จังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตรลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์สินค้าเกษตร ด้านพืช ปศุสัตว์ และประมง สำหรับการจัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 และแนวโน้มปี 2568 ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี ปทุมธานี นนทบุรี และพระนครศรีอยุธยา เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาประกอบการวิเคราะห์ในการจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 และแนวโน้มปี 2568 เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคเกษตรรับทราบถึงทิศทางการเติบโตของภาคเกษตร และนำข้อมูลไปใช้ประกอบการวางแผนการผลิต และเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายด้านการเกษตรต่อไป